จีนได้เคลื่อนขีปนาวุธเหนือเสียง DF-17 ประจำการหน่วยรบแดนใต้ประชิดไต้หวัน DF-17 เป็นจรวดความเร็วเหนือเสียง ซึ่งพิสัยการโจมตีได้ไกลถึง 2,500 กิโลเมตรเลยล่ะครับกำลังเคลื่อนเข้ามาประจำการหน่วยรบในแดนใต้ที่จีนตรงข้ามเกาะไต้หวัน โดยสื่อในฮ่องกง South China Morning Post ได้เผยว่าขณะนี้ประเทศจีนได้เสริมเขี้ยวเล็บทางการทหารบริเวณจุดยุทธศาสตร์ทางการทหารในแถบชายฝั่งทะเลจีนใต้ ซึ่งอาจจะเป็นการตระเตรียมบุกยึดดินแดนไต้หวันโดยกองทัพปลดแอกประชาชนจีนได้อัปเกรดกองทัพตัวเองด้วยกำลังขีปนาวุธเคลื่อนกำลังพลติดขีปนาวุธที่สามารถซัดจู่โจมด้วยความเร็วเหนือเสียงก็คือ DF-17 หรือที่มีชื่อว่าตงเฟิงคือ DF-17 หรือที่มีชื่อว่าตงเฟิงนั่นเองนะฮะ DF-17 จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาแทนที่ขีปนาวุธเก่าที่ประจำการในแดนใต้มาหลายสิบปีอย่างเช่น DF-11S และก็ DF-15S โดยสื่อ South China Morning Post ได้อ้างแหล่งข่าวการทหารในกรุงปักกิ่งที่ไม่เผยนาม จรวดความเร็วเหนือเสียง DF-17 ที่มีชื่อรหัสหมายถึงลมตะวันออกนี้มีระยะปฏิบัติการไกลถึง 2,500 กิโลเมตร แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้น ผู้นำจีนได้บอกว่าได้นำเอา DF-17 ออกมาให้สาธารณชนได้ชมเป็นขวัญตาครั้งแรกในการแสดงขบวนพาเหรดเฉลิมฉลองวันชาติจีนในปีที่แล้ววันที่ 1 ตุลาคมปี 2019 ซึ่งเป็นปีครบรอบ 70 ปีในการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน และผู้ได้ประกาศกล่าวมาโดยตลอดว่าไต้หวันนั้นเป็นมณฑลหนึ่งของมาตุภูมิจีนแผ่นดินใหญ่ที่จะต้องกลับมารวมชาติในที่สุด และก็อาจจะใช้กำลังเข้ายึดผนวกดินแดนถ้าหากจำเป็น ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสหรัฐได้อนุมัติสัญญาซื้อขายอาวุธให้แก่ไต้หวันได้แก่โครงการอัปเกรดขีปนาวุธ Patriot และเครื่องบินขับไล่ F-16 Viper ความสัมพันธ์ของจีนระหว่างช่องแคบไต้หวันนั้นลุ่มดุ่มดอนดอนมาตั้งแต่ผู้นำสมัยเจียงไคเชกแห่งพรรคก๊กมินตั๋งได้นำกำลังถอยร่นไปตั้งหลักที่เกาะไต้หวันและก็ได้จัดตั้งรัฐบาลแยกต่างหากหลังแพ้สงครามกลางเมืองเมื่อปี 1949 และก็ 2549 และก็ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ นับจากผู้นำพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ DPP แห่งไต้หวันคือนางไช่อิงหวิน ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของไต้หวันในปี 2016 แล้วก็ได้แถลงปฏิเสธหลักการจีนเดียว และดังนั้นการนำเจ้าขีปนาวุธลมตะวันออกเบอร์ 17 นี้เข้ามาประจำการพร้อมรบณบริเวณชายฝั่งแดนใต้ของจีน เช่นนี้นักสังเกตการย่อมคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เกี่ยวกับการปราบปรามไต้หวันในขณะเดียวเข้าไปใกล้ชิดกับประเทศสหรัฐอเมริกามากขึ้น โดยล่าสุดในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐได้อนุมัติสัญญาซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์ชุดหนึ่งให้แก่ไต้หวันได้แก่โครงการอัปเกรดระบบขีปนาวุธแพทริออตและเครื่องบินขับไล่ F-16 Viper โดยข้อตกลงสั่งซื้ออาวุธครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 7 ระหว่างไต้หวันกับรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งได้สะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐนั้นมองความมั่นคงของไต้หวันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งยังเป็นการยกระดับความเป็นหุ้นส่วนกับสหรัฐให้เข้มแข็งเพื่อร่วมกันธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน และก็ในภูมิภาค มันก็มีคำแถลงของกระทรวงกลาโหมของไต้หวันหลังจากที่สหรัฐนั้นอนุมัติโครงการสั่งซื้ออาวุธล่าสุด โดยอังเดร ชาง บรรณาธิการใหญ่ของวารสารด้านการทหารที่มีชื่อเสียงในแคนาดา ที่มีชื่อว่า Canada Defense Review ได้กล่าวว่าภาพจากการถ่ายภาพดาวเทียมแสดงให้เห็นหน่วยนาวิกโยธิน Marine Corps และกองกำลังขีปนาวุธ Rocket Force ในมณฑลฟูเจียน และมณฑลกวางตง ได้ขยายใหญ่ขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ โดยกองทัพพลน้อยขีปนาวุธทุกหน่วยในฟูเจียนและกวางตง ได้ติดตั้งอุปกรณ์อย่างครบครันแล้ว ขนาดของหน่วยขีปนาวุธในภาคตะวันออก และภาคใต้ได้ขยายตัวเป็น2เท่าในไม่กี่ปีมานี้ แสดงว่ากองทัพจีนได้ขยับการเตรียมพร้อมในการทำสงครามกับไต้หวัน นายชางบรรณาธิการใหญ่แห่งกันวาดีเฟนส์รีวิวได้ชี้ไว้ นายชางได้เผยอีกว่าหน่วยรบหนึ่งในเมืองฟูหนิงมณฑลกวางตงได้อัปเกรดกองกำลังโดยขณะนี้มีจรวดยักษ์ ballistic missile รุ่นใหม่เข้าประจำการแล้ว ซึ่งเปิดเผยไม่ได้ว่าเป็นแบบไหน เรื่องจากประเด็นอ่อนไหวนั่นเอง ฐานทัพที่เมืองภูหนิงได้รับผิดชอบการโจมตีตอนใต้ของไต้หวันแต่ขีปนาวุธ DF-11 และก็ DF-15 มีพิสัยการยิงไกลไม่พอไม่สามารถข้ามเทือกเขาตอนกลางไปโจมตีฐานทัพในไทจงและก็ฐานทัพฮาวาเลียน ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของไต้หวันได้ ชางได้เผยว่าจีนได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียคือ S-400 Triumph ซึ่งสามารถตรวจจับและสอยอาวุธของข้าศึกได้แก่ขีปนาวุธโดรนและก็เครื่องบินขับไล่จากระยะที่อยู่ห่างออกไป 600 กิโลเมตร โดยระบบเรดาร์ของ S-400 นั้นเยี่ยมยุทธเยี่ยมยอดมาก เอาอยู่ทั้งเกาะไต้หวันเลยทีเดียว และก็สามารถยิงเครื่องบินของกองทัพปรปักษ์ในทันทีที่ขึ้นบิน หน่วยรบป้องกันดินแดนชายฝั่งของกองทัพพญามังกรจีนนั้นยังประกอบไปด้วยกองพลน้อยของกองทัพอากาศ 20 กองพล โดยบางหน่วยมีเครื่องบินล่องหนคือ Stealth J-20 เครื่องบินหลบหลีกเรดาร์ที่ทำในจีนรุ่นแรก และเมื่อนายกสีจิ้นผิงขึ้นกุมอำนาจสูงสุดก็ได้ปฏิรูปใหญ่ของกองทัพให้มีการขยายหน่วยนาวิกโยธินซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการบุกโจมตีใดๆโดยหน่วยบัญชาการใหญ่ของนาวิกโยธินซึ่งได้สร้างฐานไว้ในเมืองเฉาโจวหรือเมืองแต้จิ๋วตั้งแต่ปี 2017 มีบทบาทสำคัญในการโจมตีทัพเรือไต้หวันในเกาสยง นอกจากนี้ผู้นำจีนยังหมั่นออกกำลังกายซ้อมรบบริเวณรอบเกาะไต้หวันบ่อยๆ โดยเพิ่งจะซ้อมบุกไต้หวันครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยจัดมาก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และณวันนี้มันก็มีความเป็นไปได้ว่าในการรวมชาติกันอย่างสันติดูจะเบาบางลงพลตรีหวังใจซีผู้เคยเป็นองค์กรกึ่งรัฐบาลของจีนได้รับผิดชอบในการดูแลกิจการไต้หวัน และผู้เชี่ยวชาญในเรื่องไต้หวันได้กล่าวไว้ และก็ยังมี DF-17 ได้ออกมาแสดงให้สาธารณชนได้ชมเป็นครั้งแรกในการแสดงขบวนพาเหรดเฉลิมฉลองวันชาติจีนในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2019 ซึ่งเป็นปีครบ